กราบสวัสดีครับ ผม Onyx D Great วันนี้เราอยู่ในเกม Digimon Crystal อี พี สอง เริ่มมาก็ถูกท้าดวลเลย อืมโหส่งอ่าเบตามอน เวลสิบสาม นี่ไข่ที่ได้มากลายเป็น เราได้บีบีมอมซึ่งได้มาจากไข่ บีบีมอนเธอได้ช็อก ใส่ชื่อว่าสปาร์กี้ ยิงเข็มพิษหัวติดพิษ สปาร์กี้เวลสิบสามหรือบีบีมอน อืม อ่ะ วิ่งต่อไป โคโคมอน จะเป็นร่างเด็กของอ่าล็อบมอน นี่ อืมถ้าตามปกติจะเป็นเอ่อ หางยาดงแต่เป็นอ่า ก้ามแครบมอน แต่ตั้งแต่นี้มันถ่ายวันศุกร์ ให้เราคุยกับคนนี้ได้อ่า Poison Barb เพิ่มพลังประเภทพิษ อืม อันนี้ไปเอาเบ็ดก่อน ใช้เบ็ดสักหน่อย เจอเอ้ยเบตามอน ค่อยๆแซะค่อยๆแซะ โอ้ยปล่อยเข็มพิษอีกแล้ว เดี๋ยวไม่ติดพิษ โอเคโอเคโอเค อ่ะจับเลยแล้วกัน โอเค อีโวเวลยี่สิบใช้หินได้ด้วย จะอีโวเวลยี่สิบหรืออีโวใช้หิน อืม เอาชื่ออะไรดีวะ อืม อืม มิสุ อ่ะไป เนี่ยตาอีโวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย อะไรเป็นโยโคมอม ชายเป็นอ่า โคฮัวมอน อิงเป็นอ่าพอปมอนวิกเตอร์เป็น จีบีมอน อันนี้ก็ เทาก็ยังคงเป็นอ่าโคโลมอนอยู่ ต้องรอเวลยี่สิบกว่ามันจะถึงร่างเจริญวัย อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้ ส่ง อ่า เอามิสุเข้าทีม
A few moments later.
อ่ะ มาที่มา อืมซื้อหินอะไรดี อืมซื้อหินน้ำดู ยังใช้ไม่ได้ ขายอะไรดี S Q S Q Q เพราะไม่ค่อยได้ใช้
A few minutes later.
อืมมา อ่าถ้ามันอยู่เนียน อืมเจอ X Attack Baby Dramon อ่ะจับเลย โอเคดราโก้ โอ้โห โกซูมอน อุ้ย ใช่ อืมเป็นโคคัวมอนไปละ เมทัลคลอ อืม สปาร์กี้นำไปเลย ชิคุริมอน อืม โอ้ดิจิมอน เฮ้ยเราเจอวิซิมอนว่ะ น่าจะเป็นร่างร่างเด็กของเรนามอนชัวร์ ได้ท่าแยกร่าง เฮ้ย อีโวแล้ว อ่าอีโวเป็นพาวส์มอน ก็ยังเป็นไฟฟ้า อืม โกซึมอน น่าจะหินดินแหละ มันโดนคูณสี่ มันโดนนะคูณสี่หก อุปามอน อืม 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 กันลงต่อไป โอ้ยจิมอน ก็ตื่นพอดี เปลี่ยนตัวเถอะ อืม โอ้โหเดมิเมลามอน โอ้โหเอาไม่ อืม ยาฉีดทำให้ตื่น อ่า โอ้โห โกซึมอน อืม อ่า คราวนี้มาถึงเมืองฮิวะดะละ โอเค แล้วก็ไปหาเคิร์ด หรืออะไร อืม เราต้องไปอ่า ถ้าตามปกติเป็นอ่าบ่อน้ำยาดง อืม การเทสสือไปที่อ่าบ่อบ่อน้ำนั้น ช่างทำบอลแหละ โอ้ยังชื่อยังคงชื่อเป็นบ่อบ่อ บ่อบ่อน้ำยาดง อืม คีมอน โอ้จะเป็นสายมืด อัพกามเว่ไปเฮ้อะตามสบาย เป็นปากุมอน พากุมอนไม่ใช่อากุมอน อืม สแปมไฟเยอะๆ อืมเขาจะเป็นอ่ากล้ามของอ่าแครบมอน เออคราวนี้อะไรปกป้องแครบมอนอยู่เหรอเนี่ย อืม โอ้โห อืม ยาดีมานิดหน่อย โหเป็นซูลูมอน โอ้โหมัน ติดชา เปลี่ยนตัว โอ้ อืม อ่ะได้ท่า Quick Attack อืม ไปกันเลย อีมอน โอ้โห เป็นท่าหลงลืมไม่แอด ตีเวทเบาลง โอ้โห เข้าแค่นั้น เวลเท่ากันแต่อะไรร่างมันต่างกันนะสิ อีมอนมันร่างเจริญวัยส่วนเราเนี่ยยัง ร่างเด็กน้อยหอยสังอยู่เนี่ย อุ้ย เลือดเหลือสี่ เท่าเวลสิบแปดละ อ่า ทำได้ดีมากโอนิก กลุ่มล็อกเก็ตมันไปแล้วอ่า โอ้ เนี่ยคราวนี้อ่ากันเจสึเนี่ยจะจะทำบอลให้ เนี่ย คือต้องไปเก็บไอ้ ผม บงคุริ บงคุริอะไรสักอย่างแหละ เอาไปเขาทำบอล อืม อ่าต่อไปก็เข้ายิม แน่นอนคือง่ายเลย ก็มีพ่อม อ๋อคุณเอมอน เก็บเวลก่อนเจอกับ ซึคุชิ หรือบักซี่ โหโมติมอน โอ้โหอีกเวล โอ้ได้ท่าไฟสปิม ทำ damage ต่อเนื่องแล้วก็ไม่ให้หนี โอ้เป็นมิโนมอน อ่าส่งวิกเตอร์ไป โอ้ ก็จะเก็บเวลซะหน่อย อุ้ย เวลเท่ากับ นี่ อีโวแล้ว อีโวเป็นอากูมอน เบบี้เฟรม ดังนั้นถ้าเอมเบอร์ก็เป็นเสมือนเบบี้เฟรมนะสิ อืมซื้อยาก่อน อืมซื้อมูนสโตน เฮ้ยมิซูอีโวได้ เว้ยแล้วก็เทาที่เป็นอากูมอนก็อีโวได้เหมือนกัน โอ้โห โหจากเบตามอนเป็นเกโซมอน โหเป็นประเภทน้ำพิษ ปล่อยเข็มพิษก็ตรงสแต็ก อ่ะ ไปหาซึคุชิหรือบักซี่ อืมเริ่มมาก็ส่งเวอร์มอน โอ้ เอเบอร์ เบบี้เฟม โอ้โหส่งเจนโตมอน โอ้โหแม่ง ทันเดอร์เวฟติดชาเลย ทันเดอร์ช็อค โอ้ตัวสุดท้ายเป็นอ่า ดิกมอน อือหือเอาเรื่อง เหมือนล่อก่อน กิมเบอรี่ โอ้โหมีฮอนดริ เขาสวาม วันฮิต เค โอ เลย โอ้โหขุดดิน ต้องส่งไปรับกันเลยทีเดียว นี่ไฟสปิน ไอ้นี่จะสแปมด้วยเขาสว่างเลยหรือไง มันขุดดินอีกแล้ว รีบเปลี่ยนตัวเลย นี่ตัวสำคัญ โอ้โห เรียบร้อย อืมได้เข็มกัดรังผึ้ง อืมได้ ที เอ็ม สี่สิบเก้า Fury Cutter ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ